สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้นะคะเกดก็จะทำนะคะกับข้าวตอนเช้าเนี่ยนะคะ ง่ายๆนะคะ เป็นไข่เจียวนะคะเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวไข่เจียวเสร็จเดี๋ยวเกดจะทำกระเพรากึ๋นไก่นะคะเนี่ยนะคะ ไข่เจียวง่ายๆนะคะกะเพราเราก็ออกไปเก็บนอกบ้านนะคะเนี่ยนะคะกระถางเล็กๆนะคะ อยู่อย่างพอเพียงนะคะ ไม่เยอะนะคะกะเพรานะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะพริกกระเทียมตำไว้แล้วนะคะ ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเกดจะมีเนื้อเหลือนิดนึงนะคะเดี๋ยวเกดจะใส่เนื้อเข้าไปด้วยนะคะ ในกับกึ๋นไก่เนี่ยนะคะเนี่ยกึ๋นไก่นะคะ ได้มาจากร้านฝรั่งนะคะ ตัวนี้นะคะถูกนะคะ เหรียญกว่าๆเองนะคะไม่แพงนะคะ เดี๋ยวเกดจะใส่เนื้อลงไปนิดนึงนะคะ เป็นเนื้อบดนะคะ เหลือจากเมื่อวันก่อนนะคะ ใช้ใช้ไปนะคะเนี่ยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสไปนะคะ น้ำมันหอยน้ำปลานะคะซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เออเกือบลืมใส่เห็ดนะคะเนี่ยนะคะเกดมีเห็ดฟางด้วยนะคะ เดี๋ยวใส่เห็ดเข้าไปก่อนนะคะ น้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็นะคะกินง่ายๆแซ่บๆนะคะ เช้านี้นะคะ เอาแบบอาหารไทยนะคะ เดี๋ยวเกดจะให้พ่อบ้านชิมนิดนึงนะคะ พ่อบ้านเรานะคะไม่ชอบกึ๋นไก่นะคะ กินได้ทุกอย่างนะคะกึ๋นไก่ไม่ค่อยกินนะคะเนี่ยนะคะกะเพราก็สดๆจากอ่าหน้าบ้านเลยนะคะเนี่ยนะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสองด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ